คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Golden เติมเกม บริการเติม Diamond เกม Fairy Tail Forces Unite ราคาถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยรวดเร็ว โดยวิธีการเติมเงินเพียงแค่คุณแอดไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือทักมาในเฟซ เฟซบุ๊ก Golden เติมเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการโอนเงินพร้อมส่ง ไอ ดี ที่ต้องการจะเติม เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นที่หนึ่งในศึกประลองเวทได้แล้ว ลิงก์อยู่ใต้คลิปช้าหมดอดนะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Fairy Tail Forces อยู่ไหนครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครจอมเวทคอบบ้ากันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ตัวละครจอมเวทคอบบ้ามาใช้เนี่ยมีวิธีง่ายๆแค่ สอง วิธีเท่านั้นครับผมวิธีแรกก็คือเราแค่ซื้อนะครับผมในส่วนของกล่องจอมเวทคอบบ้าครับซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็จะมีเปิดขายครับผมจนถึงวันที่ สิบสาม นะครับอ่า ก็กล่องหนึ่งจะมีราคา สามสิบ เพชรครับ โดยภายในกล่องเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับจอมการ์ดจอมเวทคอบบ้านะครับผมหรืออาจจะเป็นชิ้นส่วนการ์ดนะครับผมของจอมเวทคอบบ้าครับ เราสะสมครบ สามสิบ ชิ้นนะครับผมและเราสามารถทำการรวมเป็นการ์ด และจากนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นการ์ดคอบบ้าให้เราได้ใช้เลย หรืออาจจะเป็นไอเทมอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับผมเราสามารถรับการ์ดฟรีๆได้เลยนะครับผมแค่เราทำการล็อกอินครับผมตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกรานะครับผมจนถึงวันที่ สิบสาม นี้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยก็คือจะมีการแจกรวมทุกวันนะครับผมทั้งหมดรวม สามสิบ กล่องนะครับด้วยกันเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับผมใจร้อนเนี่ยก็สามารถที่จะมาสุ่มนะครับผมในร้านค้าได้ แต่ถ้าเกิดใครนะครับผมจะรอลุ้นตรงส่วนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดดูด้วยนะครับว่าพี่ครับผมไอ้สามสิบกล่องเนี่ยมันมีโอกาสหรือเปล่าที่เราจะได้การ์ดจอมเวทคอบบ้ามานะครับและถ้าเกิดท่านไหนได้มาแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะมา จัดทีมให้ดูด้วยนะครับว่าเฮ้ย จอมเวทคอบบ้าเนี่ยเขาเล่นยังไงนะครับผมและมี skill อะไรบ้างนะครับอ่ะว่าแล้วนะครับผมเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คอบบ้านี่จะสักกี่กล่องกันวะเนี่ย ขอสตาร์ทที่สิบกล่องกันก่อนนะครับ ห้าสิบกล่องกันก่อนนะ เอาละครับ คอบบ้านะครับสิบกล่องก่อนนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ได้เศษมาห้าเศษทีเดียวครับผมกล่องเดียวได้ห้าเศษคุ้มโคตร ทีเดียวดีไหมทุกท่านหรือว่าค่อยสุ่มดี เอาทีละใบดีกว่านะครับผมนะเราไม่รีบนะครับเราทีละใบดีกว่า สิบเศษโอ้โห อีกนิดเดียวจะได้แล้วคอบบ้า สิบเศษเลยแหละ หนึ่งเศษ ยัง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 อีกนิดเดียวครับ ยังนะยังนะ ยังครับผมยังไม่ได้นะครับ ตะวันไม่เอา หนึ่งเศษนะครับ สิบเจ็ด สิบเศษนะครับผม เสียไป สาเสียไปแค่สิบกล่องได้มาสิบเจ็ดเศษนะครับผมคุ้มนะคุ้ม อีกนิดนึงครับผมเรามาครึ่งทางแล้วเรามาครึ่งทางแล้ว เรามาครึ่งทางแล้วครับ ใจเย็นใจเย็นตูยังไม่สนใจประลองเวทตอนนี้ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละคอบบ้านะครับรอบนี้มาแน่นะ ยี่สิบแล้วอีกนิดนึงครับ ขอเป็นตัวเลยได้ไหมเนี่ยฮะ ยังยังเอาขอทีละใบทีละใบเราไม่ลุ้นเราเดี๋ยวไม่หมดลุ้น ตะวัน โอ้โห อือหือ โอ้โห ตานี้ออกแนวเกลือๆนิดๆนะครับผมแต่อีกนิดเดียวครับ รีบเลยพี่แมวจัดทีมลงอืม อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวรอบหน้าจัดหนักเลยครับผมเดี๋ยวเราจะลุยแล้วนะ ขออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับทีนี้จัดลุยเลยนะครับผมสิบกล่องรอบนี้คอบบ้าต้องมาแล้วครับนี่ออกมาเป็นตัวแน่เลย รู้สึกเลยว่าออกมาเป็นตัวแน่ๆ จัดเลยครับ โอ้โหยี่สิบสามเศษ เหมือนดวงกูหมดแล้วอะ เหมือนดวงหมดเลยครับ แต่ถ้าถามว่ายังคุ้มไหมนะคือตอนนี้ผมเปิดไปเก้าร้อยเพชรนะครับแต่ได้ เก้าร้อยเพชรนะเก้าร้อยเพชรแล้วนะครับผมก็เบ็ดเสร็จแล้วผมคิดว่ายังอยู่ในระดับคุ้มอยู่นะสำหรับจอมเวทและคลาส S นะครับผมและก็สายผลิตประมาณนี้ด้วย สามสามโอ้โห กูได้ทันที ครบแล้ว กล่องแรกเลยกล่องแรกกล่องเดียวครับ กล่องแรกกล่องเดียวจบ อ้าวผสมดีครับถามได้ และที่เหลือเก้ากล่องกูล่ะ
てめえの命の終わりな。
โอ้โห เอาเปิดไปหมดเลยแล้วกัน โอ้โหแล้วขายอีกหนึ่งอันด้วย หลังจากที่เราทำการสุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เรามาดูความสามารถของการ์ดจอมเวทคอบบ้ากันดีกว่านะครับอ่ะ คอบบ้าของเรานะครับผมก็เป็นจอมเวทสายผนึกครับผมมี skill อะไรบ้างนะครับผม skill แรกครับผมก็คือมังกรพิษคำรามครับโจมตีด้วยมังกรพิษคำรามสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูห้าคนครับโดยความเสียหายคิดเป็นความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทและทำให้ศัตรูติดพิษนะครับ skill ถัดมานะครับผมปลดปล่อยพิษนะครับผมทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตครับผมไม่สามารถลงมือได้ครับผมสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูสามคนและทำการผนึกเป้าหมายครับผมไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ครับผมโอกาสผนึกคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจัดว่าสูงมากเลยนะ skill ถัดมานะครับคอบบ้าโจมตีด้วยหมัดอาพิษครับผมสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูสามคนนะครับอ่า skill ถัดมาครับผมพิษกัดกร่อนครับผมโจมตีด้วยมังกรพิษนะครับผมสามารถจะกัดกร่อนได้ทุกอย่างเมื่อสิ้นสุด turn นะครับผมศัตรูที่ถูกผนึกจะสูญเสีย เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตามค่าพลังเวทของเรานะครับ skill ถัดมาครับผมคอบบ้าเชี่ยวชาญในการฟังครับผมฟังเสียงความคิดของศัตรูครับผมสามารถหลบหลีกนะครับผมการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้นะเมื่อสามารถหลบหลีกได้ปุ๊บเนี่ยจะสามารถเพิ่มอัตราการหลบหลีกทางกายภาพของตัวเราเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายคือยิ่งหลบกายภาพยิ่งเก่งขึ้นครับ skill ถัดมาครับผมคอบบ้าได้ยินความคิดของศัตรูครับผมทำให้รู้ความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายทุกครั้งที่หลบการโจมตีได้สำเร็จจะเพิ่มโอกาสผนึกครับผมให้กับตัวเองใน turn ถัดไปนะครับพูดง่ายคือยิ่งหลบเก่งเนี่ยยิ่งผนึกง่ายนะครับที่เหลือก็จะเป็นนะครับผมค่า ซี ฮิตครับผมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและถัดมาก็คือเมื่อเข้าสู่ต่อสู้ครับผมจะลด ซี ฮิตของคู่ต่อสู้อีกห้า อ่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นคอบบ้าเลเวลหนึ่งนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการจัดทีมนะครับผมและเราจะเอาไปสู้ดูนะครับในในสู้ทั้งทีแล้วเนี่ยผมก็ขอเอาแบบที่มันโหดๆหน่อยดีกว่านะครับเพื่อเราจะได้เห็นนะว่าเฮ้ยมันเก่งยังไงนะครับผมสำหรับคอบบ้านะครับ อ่ะโอเคผมเลือกใช้ทีมนี้เลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นทีมที่ทุกท่านเนี่ยน่าจะมีนะครับผมก็จะมีในส่วนของอ่า เน็กซัสนะครับผมอ่าลักซัสนะครับลักซัสแล้วก็จะมีวินดี้นะครับผมคอบบ้าแล้วก็ตัวของเอลซ่านะครับซึ่งจะน่าจะเป็นตัวพื้นฐานที่ทุกท่านน่าจะมีนะอ่าโอเคครับ เปิดใช้แผนนี้นะครับ ว่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาคนเก่งๆมาสู้ดีกว่านะครับอ่าเก่งๆขอเป็นตัวนี้เลย อ่าโอเคครับ เอาเป็นเจอราดเลยนะครับลุย เอาละครับผมทีนี้เราก็ขอเริ่มที่เจอราดก่อนเลยนะครับตัวแรกครับมาดูโอกาสอ่าเปอร์เซ็นต์ในการผนึกของคอบบ้าดีกว่านะครับโอ้โหเจอราดโดนผนึกนะครับ ทีนี้สบายแล้วครับทีนี้ก็ต้องรีบเคลียร์นะครับผมในส่วนของจอมเวทสายผนึกของฝั่งนู้นนะครับ อ่า เอลซ่าเราโดนผนึกนะครับ แต่ไม่เป็นไรขอเคลียร์เจอราดก่อนดีกว่านะครับ โอ้โห
突撃準。
อ่าโอเคครับ โจมตีเจอลาต่อเลยครับผมเอาให้ชัวร์นะครับว่าเก็บได้แน่นอน พิษอีกทีครับผมโดนอีกตัวนะครับ
天理の
วินดี้จ๋าฮิวดี โอเคครับเคลียร์เจอหลาไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับผมว่าไม่สามารถใช้ skill ได้นะเราก็จะรีบเคลียร์ให้ไวนะครับ เดี๋ยวทำการ ป้องกันครับผมแล้วก็ เคลียร์ไปก่อนนะครับ
今直しますから。
อ่าฮิวแล้ว อ่าโอเคนะครับ อือหืออือหือ อ่าโอเค
手加減。
อัดอีกทีนะครับผม ถามว่ามีโอกาสติดพิษซ้ำซ้อนหรือเปล่านะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเช็คดูหน่อยนะครับว่ามีโอกาสจะติดพิษซ้ำซ้อนกันไหมนะครับ เหลืออีกหนึ่ง turn นะครับ ยอมรับว่าค่อนข้างจะใช้ได้ดีเลยนะ ขอคิวก่อนนะครับ อ่าฮะ อัดอีกทีนะครับผมติดพิษนะครับ ถือว่าเปอร์เซ็นต์ติดพิษนี่ถือว่าโอเคเลยนะ
今直しますから。
ก็เรียกว่าสบายเลยนะครับผมนะ คือต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์การติดพิษไอ้ไม่สิการติดโอกาสผนึกเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ สี่ฮิตของตัวของคอบบ้าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะ แม่นนะครับ โดนอีกทีครับผมโอ้โหเรียกว่าโดนบ่อยมากนะผนึกนี่คือติดง่ายเลยนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ เรียบร้อย โดนอีกทีครับโอ้โหสบายนะครับงานนี้ อ่า ก็เรียบร้อยครับผมชัยชนะครั้งใหญ่ครับผมก็เรามาดูดีกว่านะครับว่า stat ของ status ของตัวคอบบ้าเนี่ยโหดแค่ไหนอีกรอบดีกว่านะครับ ในส่วนของ วิเคราะห์นะครับผมคือต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยคอบบ้าผมรีเวลแค่หนึ่งนะยังไม่มีการทำการอัพรีเวลนะครับเปอร์เซ็นต์ในการติดผนึกเนี่ยก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ค่า C hit ของคอบบ้าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงเลยนะหากเทียบกันในส่วนของอ่ามิสกังครับผมซึ่งเป็นตัวที่ว่า top form ที่สุดในส่วนของสายอ่าจอมเวทสายผนึกเนี่ยก็ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมตัวของคอบบ้านี่ก็ถือว่า เก้าร้อย นี่ถือว่าเยอะเลยนะถ้าเกิดมาเทียบในส่วนของเอาระดับเดียวกันนะครับผมก็น่าจะเป็นในส่วนของฟีดนะครับผมฟีดนี่ เห็นไหมครับว่าจัดว่าพอๆกันเลยนะครับนะต้องบอกได้เลยว่าในส่วนของคอบบ้าเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้รับนะครับผมในกล่องนะก็เรียกว่าถ้าเกิดใครนี่ไม่ได้นะครับผมก็เรียกว่าน่าเสียดายนะครับผมถ้าเกิดประมาณว่าเก็บเศษใกล้ครบแล้วนะครับนะ โอเคครับผมที่เหลือก็จะเป็น skill โดยทั่วไปนะครับผมก็คือโจมตีนะครับผมแล้วก็พิษสามารถจะลดตอดได้ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับเอาละครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้ครับผมหากชอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ